สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆสวัสดียามเย็นวันนี้นะครับนะวันนี้เรามีนะฮะเหรียญของหลวงปู่มาอ่าหลวงปู่จื่อนะครับนะฮะพันธะพุทโตนะครับณวัดเขาตะเงาะนะครับ ตอนนี้นะครับร้อนแรงกว่านี้ไม่มีใครแล้วครับ ก็มีนะฮะหลวงปู่จื่อและหลวงปู่พ่อมหาศิลาของเรานี่เองนะครับนะผมบอกเลยว่าวันนี้นะครับก็มีเหรียญอ่าล็อกเก็ตนะครับที่มาอัปเดตให้พี่น้องตอนนี้ล็อกเก็ตเหลือไม่ประมาณอ่าสิบองค์แล้วนะครับ แล้วก็รวยยั่งยืนเข้ามาอีก สองสาม องค์นะครับ ก็คัดสวยๆมาให้พี่น้องครับ แล้วก็มีชุดกรรมการมาให้พี่น้องอีกหนึ่งชุดนะครับนี่ นี่ครับถ้าหากชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับชุดนี้นะฮะชุดกรรมการนะครับนะฮะซีลเดิมจากวัดนะครับซีลเดิมจากวัดเลยนะครับ รายการนี้นะครับนะฮะจะรับพระสามองค์นะครับ รายการนี้เป็นนะฮะเป็นชุดกรรมการนะครับ รับพระสามองค์นะครับนะผมขอเปิดแบ่งปันที่น้องที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับขอเปิดแบ่งปันที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับนี่ซีลเดิมนะครับนะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับชอบถูกใจปิดเข้าไปได้พี่นะฮะได้มาชุดเดียวเองพี่ได้มาชุดเดียวเองนะครับนะผมบอกเลยนะครับว่าแค่เหรียญปกติสามองค์นี่ก็นะฮะมี สองพัน แน่นอนตอนนี้พี่นะฮะนี่ นี่ฮะชุดกรรมการนะพี่นะฮะผมขอแค่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับนี่ ได้รับสามเหรียญเลยนะครับมาแล้วมาดูรายการต่อไปที่รายการที่สองครับนี่รายการที่สองครับมาเป็นเนื้อนี้ครับนี่ฮะได้มาหนึ่งองค์พี่ รายการนี้ได้มาหนึ่งองค์ครับนะเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสามสามครับนี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสามสามพี่รายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับลงยาน้ำเงินพี่นะครับราคาเดิมพี่ชายน้องขอที่หกร้อยบาท นะครับราคาเดิมครับพี่ชายน้องขอที่หกร้อยบาทนะครับนะได้มาอีกหนึ่งเหรียญพี่วันนี้นี่ นะครับตอนนี้เป็นเหรียญที่นิยมนะครับตอนนี้เป็นที่นิยมอย่างสูงครับนะ นี่ครับเป็นพิมพ์เดียวกับหลวงปู่มหาศิลานะครับรุ่นพระพุทธเจ้าสิบชาตินะครับรายการนี้ครับนะขอเป็นไปที่น้องที่หกร้อยบาทนะครับนะฮะ ต่อมารายการที่สามครับรายการที่สามนะครับนะเป็นรายการเซอร์ไพรส์ล็อกเก็ตนะฮะจัดสร้างแค่สี่สิบแปดองค์ในโลกครับนะฮะจัดสร้างแค่สี่สิบแปดองค์ในโลกพี่เลขโค้ดเบอร์สองห้าครับ เลขโค้ดเบอร์สองห้าพี่รายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องที่แปดร้อยบาทนะครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องที่แปดร้อยบาทนะครับด้านหน้าเป็นล็อกเก็ตด้านหลังเป็น black rhodium นะครับนะฮะชุบ black rhodium นะครับนะรายการนี้แปดร้อยบาท มาดูกันต่อพี่ชายรายการต่อไปครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะฮะลงยาแดงพี่นะครับเป็นอีกหนึ่งเหรียญพี่นะฮะบอกเลยว่ายังสวยครับนี่นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ตอนนี้ร้อนแรงมากนะครับมาดูเลขโค้ดเบอร์พี่จ๋าเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสามเก้าครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสามเก้าพี่นี่ เหรียญยังสวยครับนี่ครับนะคุยพื้นเต็มสูบอย่างนี้ครับนะฮะคุยพื้นงานเต็มสูบอย่างนี้ครับนะหกร้อยบาทนะพี่นะครับหกร้อยบาทนะครับนะเหรียญนี้นะฮะ ต่อมารายการต่อไปครับ รายการนี้ครับเป็นเนื้อ ชุบแบ็คโรเดียมครับ นี่ครับเป็นเนื้อชุบแบ็คโรเดียมนะครับ นี่ฮะพ่นทรายขุดเงาครับนะเลขโค้ดเบอร์สองห้าครับ เลขโค้ดเบอร์สองห้าพี่รายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องที่ห้าร้อยบาท รายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องที่ห้าร้อยบาทนะครับสวยๆอย่างนี้เลยพี่นะชุบแบ็คโรเดียมพ่นทรายครับนะรายการที่ห้าขอห้าร้อยบาทนะครับต่อมาครับมาเป็นอัปเดตอ่าล็อกเก็ตเหนือดวงกันครับล็อกเก็ตเหนือดวงหลวงปู่จื่อนะครับนะรายการนี้นะครับเป็นรายการที่หกครับ นี่ครับโอ้โหพี่สวยนะครับนะรายการที่หกองค์ที่หกวันนี้ครับนะนี่ครับด้านหลังครับเป็นฝาชุบเงินนะฮะยิงเลเซอร์หลวงปู่นะครับและเลขโค้ดเบอร์สองหนึ่งครับเลขโค้ดเบอร์สองหนึ่งนะฝาหลังชุบเงินพี่นะครับองค์นี้สี่ร้อยบาทนะฮะฉากทองพี่ฉากทองนิยมสุดนะครับตอนนี้นะฮะ ต่อมาครับเป็นฉากเซอร์ไพรส์ครับนี่ฮะเป็นฉากดำเซอร์ไพรส์ครับเป็นเนื้อชุบทองครับนะฮะด้านหลังเป็นเนื้อชุบกระไหลทองครับนี่ชอทอพี่เลขโค้ดเบอร์สี่เก้านะพี่จ๋าเลขโค้ดเบอร์สี่เก้านี่ครับยิงโค้ดเลเซอร์เป็นหน้าหลวงปู่นะครับนี่ นะฮะเหนือดวงครับนะล็อกเก็ตเหนือดวงเก็บได้เก็บพี่ชายรายการนี้ก็สี่ร้อยบาทนะครับลองเลือกดูพี่ชอบสีไหนครับมาก่อนต่อไปพี่นะฮะรายการนี้เป็นรายการเซอร์ไพรส์พิเศษครับเลขโค้ดเบอร์หกสี่ครับเลขโค้ดเบอร์หกสี่ครับนะรายการนี้เป็นล็อกเก็ตสองหน้าครับด้านหลังมีอ่าเป็นผิวหลวงปู่และหลวงจีวรนี้ด้านนี้เป็นผิวอาเขาเรียกว่าซีเปียครับนะฮะเขาเรียกว่าสีซีเปียครับ นี่ครับเป็นรายการเซอร์ไพรส์พิเศษครับรายการนี้ขอแปดร้อยนะครับนะขอแปดร้อยราคาเดิมครับเลขโค้ดเบอร์หกสี่นะครับรายการเซอร์ไพรส์พิเศษนะครับ ต่อมารายการถัดไปครับพี่รายการที่เก้านะครับรายการที่เก้านะครับด้านนี้เป็นนะฮะนะฮะมีตะกรุดนะฮะตะกรุดอ่าหน้าและตะกรุดสีทองนี่ครับนะลงยาอ่าแล้วก็มีจีวรหลวงปู่นะครับเลขโค้ดเบอร์หกศูนย์นี่ครับ เลขโค้ดเบอร์หกศูนย์นะฮะฉากทองที่สวยเลยพี่นะฮะฉากทองที่สวยครับติดจีวรหลวงปู่ผมขอที่เจ็ดร้อยบาทนะครับติดจีวรหลวงปู่ขอเจ็ดร้อยบาทนะครับนะ มาดูกันต่อพี่รายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับเป็นฉากขาวนะครับนี่ครับฝังท้าวเวสสุวรรณนะครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งเก้าครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งเก้าครับฝังท้าวเวสสุวรรณที่สวยครับรายการนี้ขอแค่ห้าร้อยบาทนะครับรายการฝังขอแค่ห้าร้อยบาทนะครับฉากขาวงาครับนะฮะ นี่รายการที่สิบเอ็ด ต่อมารายการที่สิบสองครับรายการที่สิบสองฉากเฉางาครับนี่นี่ฮะ นี่ฮะ เนื้ออ่าฝาหลังชุบทองครับ ฝาหลังชุบทองเลขโค้ดเบอร์เจ็ดศูนย์ครับเนี่ยฝาหลังชุบทองครับรายการที่สี่ร้อยบาทนะฮะรายการที่สิบสอง สี่ร้อยบาทครับ ต่อมาเป็นรายการที่สิบสามครับรายการที่สิบสามนี่เป็นฉากสีนี้พี่นี่ฮะนะฝังตะกรุดเงินแท้คู่ครับเลขโค้ดเบอร์เจ็ดศูนย์ครับฝังตะกรุดเงินแท้คู่เล่นโค้ดเบอร์เจ็ดศูนย์พี่สวยๆอย่างนี้ครับรายการนี้ฝังตะกรุดคู่ครับรายการนี้ขอแค่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับรายการนี้ขอแค่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สิบสามครับ ต่อมาเป็นรายการที่สิบสี่ครับรายการที่ติดจีวรครับเลขค้นเบอร์สี่ศูนย์ครับติดตะกรุดเงินทองนาคครับเนี่ยฮะ นี่ครับติดจีวรหลวงปู่เลขค้นเบอร์สี่ศูนย์ครับรายการที่เจ็ดร้อยบาทนะครับนะฉากงาขาวนะครับนี่ ต่อมาครับเป็นรายการต่อไปครับ รายการที่สิบสี่นะฮะ นี่รายการที่สี่ก็สวยนะครับนะฮะด้านหลังเป็นนะฮะชุบนาคครับด้านหลังเป็นชุบนาคนะครับเลขค้นเบอร์สองศูนย์จ้ะเลขค้นเบอร์สองศูนย์นะพี่จ๋านี่ฮะ นี่ฮะ รายการที่สี่ร้อยบาทนะพี่นะฮะรายการนี้สี่ร้อยบาทนะครับ ถ้าเป็นฉากอ่าเป็นฉากเงินฉากทองทองนาคนะฮะถ้าใครรับสามองค์จะมีราคาพิเศษให้พี่นะครับนะ ต่อมาเป็นรายการถัดไปครับ รายการที่สิบหกครับรายการนี้ครับเป็นตะกรุดสามกษัตริย์ครับนะเป็นฉากขาวขาวดำสวยๆอย่างเงี้ยเลยพี่นะครับเลขค้นเบอร์สามสองครับเลขค้นเบอร์สามสองนะครับตะกรุดสามดอกเลยพี่รายการนี้ขอแค่ห้าร้อยบาทนะครับรายการนี้ขอแค่ห้าร้อยบาทครับพี่ชายนะครับนะรายการนี้นะฮะ รายการที่สิบหกครับนะฮะต่อมาเป็นรายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับฝังตะกรุดเงินแท้คู่นะครับนะเลขค้นเบอร์สามสามเลขเบิ้ลนะครับเลขค้นเบอร์สามสามเลขเบิ้ลครับนะฉากสวยๆอย่างนี้พี่รายการนี้แค่แค่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้แค่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับนะรายการนี้พี่นี่ฮะ รายการที่อ่า นี่นะ รายการที่สิบเจ็ดนะพี่นะผมคิดแค่สี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับ มาลุยกันต่อพี่นะฮะ รายการที่แปดนะครับนะผมขอนิดนึงครับรายการที่แปดผมได้มาองค์นึงนี่ เพิ่งมาถึงเลยนะครับคัดที่สวยมากนะฮะ ได้มาองค์นึงนะครับ เป็นพระปิดตาปลดหนี้ครับขอแทรกนิดนึงนะครับ ให้อยู่ใน อี พี แล้วกันนะครับเดี๋ยวใส่ให้ใหม่พี่นะครับ นี่เดี๋ยวผมใส่กรอบให้ใหม่นี่ครับ นี่ฮะ เขาใส่มาแล้วให้ห่อกันอันมาพี่นี่ครับเดี๋ยวใส่กรอบให้ใหม่นะพี่นะฮะใครเดี๋ยวผมนี่ฮะรีบมาเพิ่งถึงพี่นะเลยเราไม่ยังไม่ใส่ให้พี่เลยนะครับเป็นเนื้ออาศิลาแรงครับนะเป็นเนื้อศิลาแรงหรือเนื้ออิฐนี่ครับรายการนี้ครับพร้อมกรอบนะครับใส่อามามาได้พร้อมกรอบนะผมได้มาพร้อมกรอบเลยเดี๋ยวใส่ให้ใหม่สวยๆเลยนะครับรายการนี้ครับนะที่เปิดอยู่ที่อ่าหกร้อยห้าสิบนะฮะพร้อมกรอบเลยผมขอเปิดหกร้อยห้าสิบบาทพี่นี่ครับ นะครับใครปิดได้ปิดมาเนอะนะครับได้มาองค์เดียวพี่นี่เพิ่งถึงเลยเพิ่งถึงเลยครับนี่ฮะ นะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะพี่นะครับวัน อี พี นี้เป็น อี พี อัปเดตนะกันนะครับเดี๋ยวตอนคืนมาเจอกันพี่นะครับนะฮะหมวกอุ่นยังอยู่อีกนิดเดียวนะครับหมวกอุ่นใกล้หมดแล้วพี่นะครับนะครับเป็นหมวกอุ่นรุ่นแรกครับปิดได้ปิดมานะพี่จ๋านะครับแต่วันนี้ขอบคุณทุกท่านติดตามด้วยนะพี่นะขอบคุณมากๆนะครับ